ถ้าไม่ฆ่าตะกรุดมึงตายแน่ ปาฏิหาริย์ตะกรุดหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน พบกับกระผมอาคมเกจิ Channel ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องเหรียญดาบหักและตะกรุดหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับเสี่ยเจ้าของบ่อดินลูกรัง มีชื่อว่านายแจ่มสังงาม หรือที่ชาวอำเภอเดิมบางนางบวชเรียกขานว่าเสี่ยโฮ่ ปัจจุบันอายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 118/4 หมู่ 5 ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งวันนั้นวันเกิดเหตุเสี่ยโฮ่นั่งดื่มสุรากับพรรคพวกสองคนที่ร้านข้าวต้ม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้สถานีรถเมล์สายเดิมบางนางบวช ตำบลท่าช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช เวลาประมาณ 22:00 น.หลังจากดื่มกินกันไปหลายขวด เพื่อนสองคนเมาจนหลับพับคาโต๊ะ จึงเหลือเสี่ยโฮ่คนออกตังนั่งโจ้อยู่คนเดียว ในระหว่างกำลังดื่มเพลินๆอยู่นั้น พลันก็มีมีดดาบฟันฉับลงบนคอของเสี่ยโฮ่ ส่งผลให้เสี่ยโฮ่หัวทิ่มลงไปกับพื้น พร้อมกับบังเกิดความมึนงงอยู่ชั่วขณะ พอตั้งสติได้จึงหันไปมองผู้ที่ย่องมาลอบทำร้ายก็พบเห็นว่านายซินลูกชายของร้านตัดกางเกงเป็นผู้ลอบทำร้าย มือกำดาบขาววับเล่มใหญ่กำลังเงื้อดาบไม้ฟันซ้ำอีก เสี่ยโฮ่เห็นเช่นนั้นก็รีบลนลานลุกขึ้นวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนด้วยความกลัวท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อีกหลายสิบคนเสี่ยโฮ่วิ่งแบบไม่คิดชีวิตตามแบบฉบับของคนหนีตาย ด้วยความที่กลัวก็วิ่งแบบไม่มีสติ ดันไปชนเอารถเมล์ที่จอดอยู่ข้างทางดังสนั่น ผลก็คือตัวเองล้มกลิ้งลงกับพื้นซึ่งทำให้นายซินผู้ปองร้ายวิ่งตามมาทัน พอคู่อริหรือว่าเสี่ยโฮ่หมดท่า ก็แทงเอาฟันเอาแทงเอาจนดาบหักคามือ ระหว่างนั้นจ่าธงแห่งสภ.เดิมบางนางบวชได้ยินเสียงคนเอะอะจึงวิ่งมาดูเหตุการณ์พร้อมทำการระงับเหตุก็พบว่าผู้ถูกทำร้ายนอนสลบเหมือดอยู่กับพื้นจึงจับกุมนายซินไปที่โรงพักทางด้านเพื่อนร่วมดื่มของเสี่ยโฮ่ที่บัดนี้หายเมาแล้วกลับคิดว่าเสี่ยโฮ่ถูกมีดแทงตายแล้วจึงช่วยกันหามร่างเสี่ยโฮ่ไปยังศาลาวัดท่าช้างจากนั้นก็ไปแจ้งข่าวให้คุณพ่อคุณแม่ของเสี่ยโฮ่ให้ทราบเรื่อง คุณพ่อคุณแม่ของเสี่ยโฮ่รีบรุดไปดูลูกชายทันที พอไปถึงศาลาวัดก็เห็นลูกชายตัวเองอยู่ในสภาพโงนเงนเอ็นหน้าเอ็นหลังไปมา เลยตกใจเพราะตามคำของผู้ที่ไปบอกนั้นลูกชายถูกแทงตายแล้ว แล้วจึงตรงไปสำรวจดูตามร่างกายปรากฏว่าลูกชายไม่มีรอยแผลใดๆเลย เพียงแต่ที่คอด้านหลังมีรอยแดงเป็นทางยาวปูดนูนออกมาให้เห็นได้ชัดเจนส่วนลำตัวที่ถูกถอดเสื้อออกมาแล้วพบว่ามีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดที่ด้านหลัง ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ของเสี่ยโฮ่งุนงง เสี่ยโฮ่คนนี้นั้นแขวนเหรียญหลวงพ่อมุ่ยพร้อมสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทแม้จะขาดกระจุยกระจายแต่ด้วยอานุภาพของเหรียญหลวงพ่อมุ่ย ทำให้เสี่ยโฮ่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์พูดถึงเหรียญหลวงพ่อมุ่ยนี้เดิมทีเรียกว่า เหรียญห้าเสา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้จึงเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่า เหรียญดาบหัก มาฟังประสบการณ์โหดคู่ใจสายแข็งอภินิหารตะกรุดโทนหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ สมัยก่อนมีศิษย์ถามหลวงปู่เดินหนเมื่อราวปีพ.ศ. 2500 เศษ ว่าในภาคกลางเวลานั้นมีพระเกจิอาจารย์ใดที่หลวงปู่เห็นว่าแก่กล้าทางเหนียวคงอย่างเอกอุ ซึ่งศิษย์ทราบดีว่าพระเกจิอาจารย์ใดก็ตามที่เก่งขนาดหลวงปู่ที่จะเอ่ยปากชมนั้นก็มีน้อยมากโดยมากท่านจะบอกเพียงแค่พอใช้ได้เท่านั้นเมื่อศิษย์อยากทราบถึงเรื่องยอดเกจิอาจารย์ทางด้านเหนียวคงของภาคกลางหลวงปู่เดินหนท่านตอบสั้นๆว่าอยู่สุพรรณบุรีซึ่งมีตัวอักษรนำหน้าด้วยตัวมอม้าศิษย์ไปสืบหาจนได้รู้จักหลวงพ่อมุ่ยซึ่งในเวลานั้นท่านยังไม่โด่งดังเป็นที่รู้จักแพร่หลายคนมากนักภายหลังศิษย์มาถามว่าใช่หลวงพ่อมุ่ยหรือไม่ หลวงปู่ท่านตอบว่าใช่ ภายหลังลูกศิษย์หลวงปู่เดินหนได้เดินทางไปกราบหลวงพ่อมุ่ยกันพอสมควร เมื่อศิษย์หลวงปู่เดินหนไปกราบหลวงพ่อมุ่ยก็ได้ประจักษ์ในอภินิหารหลายประการแต่ยังไม่ขอนำมาบอกเล่าในบทความนี้ หากกล่าวถึงประวัติหลวงพ่อมุ่ย ข้าพเจ้ามักนึกถึงสหายผู้หนึ่งคือคุณกนกขำสุวรรณ หนุ่มสุพรรณผู้เขียนประวัติหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ จนโด่งดัง บทความนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตนำข้อเขียนของคุณกนกมาเผยแพร่ให้ท่านที่ยังไม่เคยได้ทราบอภินิหารของหลวงพ่อมุ่ยว่าท่านจัดเป็นที่สุดของพระเถราจารย์ของจังหวัดสุพรรณยุคหลังกึ่งพุทธากาลก็ไม่ผิดทั้งเป็นพระอาจารย์ที่หลวงปู่เดินหนออกปากรับรองว่าเก่งมั่นใจเหลือเกินว่าท่านต้องสุดยอดอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆเลยประสบการณ์ต่อไปนี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งจากประสบการณ์ของศิษย์เท่านั้น ประสบการณ์ตะกรุดโทนรุ่นโพลาริส ตะกรุดรุ่นนี้สร้างแจกผ้าป่าบริษัทน้ำดื่มโพลาริสจังหวัดนนทบุรีตะกรุดชุดนี้อาจารย์ฝ้ายนาสุขแสงศิษย์หลวงพ่อมุ่ยเป็นผู้ลงยัน สมัยนั้นให้บูชาดอกละ100 บาทนับว่าแพงมากแต่ก็มีผู้สนใจเช่ากันมากมายเพราะปรากฏพุทธคุณแก่ผู้ใช้อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะกลุ่มลูกศิษย์จากบริษัทโพลาริสประสบการณ์ที่ดังมากก็เป็นเรื่องของคุณเจริญ หรือที่เรียกกันว่า โกจง อดีตพนักงานของบริษัทโพลาริสครั้งร้ายแรงที่สุดถึงขนาดหลวงพ่อมุ่ยมาเข้าฝันในฝันท่านหยิบตะกรุดที่โต๊ะหมู่บูชามาส่งให้แล้วกล่าวว่า ถ้าไม่ฆ่าตะกรุดมึงตายแน่ แล้วก็จริงดั่งความฝันเพราะอีก2 วันต่อมาโกจงได้ไปกินเลี้ยงฉลองปีใหม่จนกระทั่งรุ่งเช้าขณะเดินทางกลับได้เฉี่ยวชนกับรถของทหารแถวซอยรางน้ำย่านสะพานควาย อาจเป็นทหารนอกแถวเพราะช่วงหลังเหตุการณ์14 ตุลามาหมาดๆตัวโกจงซึ่งกำลังเมาอยู่ท้ายกระบะรถ ไม่รู้อีโนอีเน่พอลงมาก็ถูกยิงเป็นชุดตามหน้าอกพรุนไปหมดบริเวณต้นขากระเป๋าสตังค์ใบขับขี่เป็นรูกระสุนทะลุหมดแต่ไม่เข้า กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามที่มีคนมากกว่าได้รับบาดเจ็บเพราะทางโกจงได้ตอบโต้กลับจึงได้ล่าถอยไป อีก2 วันต่อมา ขณะโกจงไปทำงานที่บริษัทโพลาริสตามปกติ เห็นมีรถทหารชุดเก่าขับมาจอดอยู่ที่หน้าบริษัทพอเห็นโกจงเดินขโยกขยเยกออกมาก็เพ่นขึ้นรถกันหมด โกจงบอกว่าคงตกใจที่เห็นแกยังไม่ตายก็เลยถามแกว่า ตอนโดนยิงแล้วยืนสู้กับเขาแกมีความรู้สึกเจ็บบ้างหรือเปล่า โกจงตอบว่าไม่รู้สึกเจ็บเลยโดยเฉพาะที่หน้าอกไม่มีรอยฟกช้ำเลย แกอธิบายต่อไปว่า ตอนเกิดเหตุเป็นหน้าหนาวจึงใส่เสื้อสองชั้น ชั้นในใส่เสื้อไหมพรมถักชั้นนอกใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกระสุนปืนทะลุแต่เสื้อชั้นนอกพอถูกเสื้อชั้นในตะกรุดก็หมดแรงจึงไม่รู้สึกเจ็บแสดงว่านอกจากคงกระพันเป็นเยี่ยมแล้วยังมีชาตรีเป็นยอดอีกด้วย ส่วนที่เจ็บก็คือบริเวณขานั่นเอง เคยทราบว่าใส่เสื้อชั้นเดียวเป็นคงกระพัน ถ้าใส่เสื้อสองชั้นเป็นชาตรี จริงไม่จริงแน่ไม่แน่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล คาถาอาราธนาตะกรุดหลวงพ่อมุ่ย
คาถาอาราธนาตะกรุดหลวงพ่อมุ้ย
ให้ตั้งนะโมสามจบ
ให้ตั้งนะโมสามจบ
พุทธังอาราธนานัง
พุทธัง อาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
พระวิญญาณสัมปันโน
พระวิญญาณสัมปันโน
อิติปิโสนะโมพุทธายะ
อิติปิโสนะโมพุทธายะ
พุทโธพุทธสะ
พุทโธพุทธสะ
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง
พุทโธอ
พุทโธ
สังวิสุโล
อ สังวิสุโล
ปุสะภุ
สะภุพะ
พะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ